นะครับด้านหน้านี้ก็จะเป็นรถไฟฟ้าที่เป็น รูปแบบของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับท่านผู้ชม เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับอยู่ที่ร้านคอมโก้ เจนุชคอมโก้รถไฟฟ้าเซียรังสิตนะครับ มาใหม่หลายรุ่นนะครับท่านผู้ชมอยากได้หรือว่าอยากทดลองขับ ก็มา ทดลองได้ในชั้น ใต้ดินเซียรังสิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจักรยานไฟฟ้าแบบรุ่นธรรมดานะครับประมาณ 7,000 กว่าบาทส่งฟรีนะครับ หรือจักรยาน3ล้อ2ตอน3ตอนมีหลังคานะครับ3ล้อ4ล้อก็มีนะครับผม มีให้เลือกสรรมากมายตั้งแต่รุ่นเล็กยันรุ่นใหญ่นะ ร้านคอมโก้เซียรังสิตนะครับชั้นใต้ดินนะครับท่านผู้ชม